ใครมีปัญหานอนไม่หลับ นอนหลับยากต้องฟังคลิปนี้เลยครับ หมอจะมาแนะนำ3อาหารต้องห้าม ห้ามกินก่อนนอนนะครับ เพราะว่าจะทำให้คุณตาสว่างทั้งคืนได้เลยครับ ข้อที่1ครับนั่นก็คือของเผ็ดนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริก แกงเผ็ดอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ เพราะว่าของเผ็ดเนี่ยจะกระตุ้นคุณเลยครับทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางอก จุกคอจุกท้องแน่นหน้าอกได้นะครับ ดังนั้นนอนไม่หลับเลยครับ ต่อมานะครับข้อที่2ครับนั่นก็คือของเปรี้ยวนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นพวกยำหรือว่าน้ำผลไม้ เช่นพวกน้ำมะนาว น้ำส้มนะครับ พวกนี้กรดเยอะมากๆครับ พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะเกิดกรดไหลย้อนขึ้นมาได้เลยนะครับ ดังนั้นแนะนำครับว่าช่วงเย็นช่วงก่อนนอนเนี่ยหลีกเลี่ยงเลยนะครับ และข้อสุดท้ายคือข้อที่3ครับนั่นก็คือเครื่องดื่มที่มีส่วนประกอบของคาเฟอีนครับ เช่นพวกกาแฟ ชา น้ำอัดลม เครื่องดื่มชูกำลัง พวกนี้เนี่ยมีคาเฟอีนเยอะนะครับ กินเข้าไปแล้วจะกระตุ้นประสาทเราทำให้เราตื่นตัว ตาสว่างได้ และมีฤทธิ์ขับปัสสาวะอีก ดังนั้นตอนกลางคืนเราอาจจะฉี่ประมาณ 3-4 รอบทำให้เรานอนต่อไม่ได้นะครับ ดังนั้นใครมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงเลย และสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับหนังสือเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ หมอแนะนำหนังสือเมาส์กับหมอหมีสุขภาพดีได้ด้วยตัวคุณเล่มนี้เลยครับ ใครสนใจนะครับคลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ และถ้าชอบความรู้ดีๆแบบนี้กดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ